อ่ะเช้าวันนี้อากาศสดใสมาก
คือจริงๆมันควรจะเป็นหิมะตกอะ
เออ
ตอนนี้ด้วยโลกร้อนเนาะอุณหภูมิมันไม่ได้มันก็เลย
เออ
เป็นฝนแทนจ้า
แทนที่จะเป็นหิมะตกอะดูสิ Takayama ของฉัน ไม่เป็นไร มันมีทางเดินล่มๆให้เดิน เราก็จะไปหาอะไรกินกัน หาของกระแทกปาก <laughs> โอเคไปไปตลาดเช้าก่อนอยากกินแอปเปิล เช้าไหมเนี่ย จะเที่ยงแล้ว
จะมาขาย
เออ ไปหาอะไรกระแทกปากกัน เดินหามาตั้งนานครับ ร้านไดฟูกุที่เราชอบมากแล้วก็อร่อยมากเลยร้านนี้ อยู่ที่ Takayama ครับ คือไปกินที่อื่นมาก็ก็ไม่นิ่มเท่าร้านนี้นะเราว่าร้านนี้นิ่มนิ่มมากๆเลยอร่อยมาก ร้านอยู่ตรงเนี้ย ที่ Takayama นี่ตรงข้ามเป็นอย่างนี้นะ และมองตอนตรงนี้ก็ก่อนจะข้ามสะพานไปตลาดเช้าครับ เนี่ยหน้าร้าน ซิมโฟนิก เราเคยกินแล้วรสชาติเป็นไง
อร่อยมากเลย
นุ่มเนาะ รสชาติดีมากร้านเนี้ยไปลุยเลย น่ากินจังเลย
อ๋อ
อ่า
หลายลูกไปไหมอะ
ฮัลโหล เอาสองลูกก่อนนะ
ลูกละสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
แต่หกลูกพันแปด
น่ากินจังเลยอ่ะ เอาสองลูกก่อนเนาะหรือยังไง
ทำไมหกลูกแพงกว่าวะ
เอาชุดใหญ่เลย
หรือลูกใหญ่วะ
เดี๋ยวหกลูก
ก็ถ้าหกลูกอ่ะมันตกลูกละสามร้อยเลยนะ
เอองั้นเอา ค่ากล่องไง
อ๋อ
อืม
เอาสองลูกใช่ไหม
โอเค โอเคนะอุ้ยมีรูปแมวด้วย ขนมรูปแมว อ่า เมื่อกี้เขาไปซื้อมาแล้ว ได้มาสองอย่าง
เราดูแพคเกจจิ้งเขาอะ
เออ
เขาก็ห่อแบบ
สองร้อยเท่าไหร่นะ
ธรรมดาสองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
เออ สองร้อยเจ็ดสิบ
อันละสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
แต่ถ้าซื้อหกอันอ่ะหนึ่งพันแปดร้อยเยน
ตกอ่ะ สามร้อย
อันละสามร้อยแต่มันได้กล่องไง
เออ ใช่ นี่ร้านเป็นอย่างนี้ อยู่ใกล้ๆสะพานครับ ก่อนที่จะข้ามไปตลาดเช้า แกะออกมาแล้ว โอ้ย น่ากินมาก ง่ำเลย
อืม
นิ่มไหม ดีงาม
แป้งนิ่มสตรอเบอรี่ฉ่ำอ่ะ
เออ อืม อะไรยะ
อื มอืมบอกเลยฉ่ำโบ๊ะ
เออ
โอ้คันนี้ไปชิน Osaka เลย
เหรอ แต่เราไม่ไป
ไม่ไปเพราะเราเห็นแกกิน
<laughs> กินอย่างเดียว เน้นชิล
หมดแล้วนะ
เอาเลย ร้านนี้นะจ๊ะ ก็มาลองกันได้ นี่ โอเค สวัสดีตอนใกล้ๆเที่ยง เมื่อกี้รีวิวโดยภรรยาไปแล้ว ดูคันแล้วนี่ <laughs> นี่โมจิร้านนี้ครับ
เหมือนป้ายชื่ออะไร
เออ อร่อยมาก ติดใจมาก คือกินที่อื่นก็ไม่เคยอร่อยเท่านี้ ไม่ได้ไม่ได้อวยเวอร์ อาจจะถูกปากเราคนเดียวนะ แต่ว่าเราแบบชอบมาก นิ่ม นิ่มแล้วแบบร้านหนึ่งมันจะกระด้างกว่านี้ ที่ไปกินมาหลายที่เลย แต่ร้านนี้นิ่มจริง อร่อยจริง อืม แป้งมันหวานกำลังดีอ่ะ บวกกับสตรอเบอรี่ที่มันเปรี้ยวๆนิดๆเลย เพราะแป้งมันนุ่มอ่ะ มันเนียนมาก อร่อย ชอบมากร้านนี้ เดี๋ยวเราไปกินเนื้อแล้วเราจะกลับมากินอีก
ดูข้างในเราจองไว้ เราจองไว้
แบมบู อ่ะเหลืออีกอันหนึ่ง
ยังแบมบูค่ะ เป็นไม้ไผ่
คืออย่างเงี้ย เออ น่ารักเลย
นี่ติดทอง ลงรักปิดทองไว้นะเนี่ย
เออเออเนาะ
จะกัดขาดไหม
เออ
เหมือนหนมชั้นเลยเนาะ อันนี้หวาน
เป็นไง หวานมากปะ
อืม ไม่ไม่ไม่มากหรอก
แต่ว่านุ่มใช่ไหม
อืม
ไหนเขากินคำหนึ่งแป้งมันจะคนละสัมผัสกัน มันแยก layer เลย รู้เลยว่าอันไหนเป็นเป็นเปลือกอันไหนไม่เป็นเปลือก งาม อร่อยร้านนี้นะจ๊ะ มาตำมันได้สุดยอดไม่กินตอนมันร้อนๆล่ะ อาชิมเลย
ยังร้อนอยู่เฮ้ยมันเค็มๆ
มันเข้มดิมันเป็นโชยุ เนี่ยร้านอยู่ตรงนี้ตรงตีนสะพาน
อืม มันอร่อยกว่าตอนที่กินครั้งแรกอ่ะ
อร่อยจริงอ่ะ
ลองชิมดู
ไม่เคยคิดอยากกินอีกเลยตั้งแต่กินครั้งแรก
ลองชิมดู
อืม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  อืมก็อร่อยดี แต่ไม่ชอบ อร่อยกว่ากินครั้งแรกอืมจริงๆอ่ะ
อันนี้เก้าสิบเยน
อืม
อันนี้สามร้อยเยน
ฮะ แพงจัง ร้านอยู่ตรงตีนสะพานเลยนะจ๊ะ ตีนสะพานเป็นตลาดเช้าเนี่ย ก็โอเคอร่อยดี
เห็นไหมเอาไหน
ไม่เอาเอาเลยครับ ลองไอ้ไม้แบนนี้มันต่างกันยังไงคุณนั่นแหละ
เราจะกินนี้มาก่อน
เออ ดูหิวนะเนี่ยแลดูหิว ลองเปื้อนนะ ง่ำเขาให้ เหมือนกันไหม
อันนี้หวานกว่า
อืม ออกนิ่มๆอ่ะ หวานหวาน ก็ยังไม่ถูกจริตเราเท่าไหร่
ไป
เดี๋ยวเดินกิน มิยากาวะ Morning Market นะครับ ตรงนี้คือแม่น้ำมิยากาวะ ด้านนู้นสะพานเขียวสะพานแดง ช่างมันเถอะรถกล้องเราซูมไม่ได้ เอาแค่นี้พอ ไป เราจะ ต้องกิน แอปเปิลให้ได้ ซื้อใส่ถุงไปไว้กินด้วย ไหม ร้านเนื้อย่างร้านซูชิเนื้อ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน Apple เลย ถ้ามันมาเปิด ถ้าไม่เปิดพรุ่งนี้ก็คอยไป เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นว่ามีร้านครัวซองอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วน่ากินมากนี่เป็นครัวซองช็อกโกแลต ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย
แอนเดอร์เซน
แอนเดอร์สัน เนี่ยร้านเนี้ย น่ากินนะ ราคาไม่แพงด้วย น่ากิน เดี๋ยวชิมเลย อืม อร่อย
ครับ
นิ่มมาก <laughs>
อืม
ดีเนาะ
ต้องดีแล้ว
แป้งดีเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะ ต้องมาโดนนะ Takayama ร้านแอปเปิลไม่ขายครับ แอปเปิลก็ไม่ได้กิน แต่เนื้อต้องได้กิน ไปกินเนื้อดีกว่า
ตอนนี้คิวยาวสักสามกิโลได้
โอ้ย ใจร้ายแท้ เราต้องไปกิน เนื้อ แล้วก็ไปหาแอปเปิลกินให้ได้ แอปเปิลฮิดะ โอเค ไปกัน เนี่ยร้านเนี้ย เบียร์น่ากินมาก มีเนื้อย่างด้วย ไม่รู้แม่งเปิดกี่โมงก็ไม่รู้ ไอคนทำนะก็ยังยืนอยู่ที่เดิม ตอนที่เราผ่านมาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
มันเป็นตัวดัมมี่ไม่ใช่คน
<laughs> เนี่ยเบียร์ดูดิ น่ากิน
รัก
หวังใจว่า เขาจะมาเรียกเราเป็นคิวต่อไป เพราะเราคือ number one
เอ้ย
ของกระดาษแผ่นที่สองจ้ะ มาสิบร้านเปิดสิบเอ็ดโมง
อืม
เรามาถึงสิบเอ็ดโมงสิบห้านาที เราเป็น number one
อืม
ในกระดาษแผ่นที่สอง
อืม
หนึ่งแผ่นมียี่สิบจ้า
เออใช่ นี่ค่ะเมนู
วัวหมดไปตัวนึงแล้ว
ใช่
อันนี้นาทีวะ
โอเคในที่สุดเราก็ได้เข้ามานั่งในร้านแล้วหลังจากเกาะกระจกดูมาหลายรอบ เย้น้ำจิ้มเป็นแบบนี้มีกระทงกระเทียมน้ำมะนาว พริกป่น นะครับ หลังๆรู้สึกว่าเริ่มกินอาหารญี่ปุ่นได้เฮ้ยป้าเขากินไม่หมดว่ะตรงค่ะ ขอได้ไหม จริงเหรอ
ไม่ใช่หรอก
กินไม่หมดจริงเหรอ ฮะ เอามาทางนี้สิ ดูดิเห็นไหมอะด้านข้างกินไม่หมดอ่ะ ยินดีเป็นเทศบาลให้ เมนูก็จะมีประมาณนี้ฮะ โอเคมาแล้ว แล้วเริ่มกินไปแล้วด้วย เริ่มถ่ายเลย ภรรยากำลังย่าง เนื้อ อันนี้เราเลือกเป็น A5 ที่แบบรวมทุกอย่างเลย ซึ่งมาครบอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องสั่งหลายทีแล้วนี่ก็เป็นเนื้อฮิดะสลัด น่ากินก็เลยสั่งมา อันนี้ประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ ก็ถือว่าไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับค่าเงินที่นี่นะ เพราะว่าราเมงคำหนึ่งก็พันเยนแล้วอะ นี่ปลาหมึกปลาหมึกน่ากิน โอเค จะกินแล้วนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นเมนูนะครับ ถ่ายมาให้ดูกันชัดๆ ราคาก็ถือว่าไม่สูงมาก เนื้อคุณภาพดีมากเลยร้านนี้ แทบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยครับ แล้วก็ซีฟู้ดก็สดมาก อย่างที่เห็นลายอะครับ กินกับข้าวสวยนี่ดีมากเลย สลัดก็แก้เลี่ยนได้ดีเลยนะครับ การที่เรากินเนื้อที่มันแทรกมันเยอะๆมันก็เลี่ยนเนาะ ก็ต้องมีอะไรมาตัดเลี่ยนบ้าง และนี่ก็ย่างประมาณเนี้ยกำลังดีเลย แล้วก็นี่คือค่าเสียหายของวันนั้นทั้งหมดครับ กิน
เรากินอาหารหลักไปแล้ว
อืม
นะเราก็เลยมาใช้ผลไม้ตบท้ายนิดนึง
เอาทางนี้ดีกว่า เงียบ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 อ่ะหันหน้าทางนี้
อันนี้เป็นแอปเปิลเป็นแอปเปิล local ของที่นี่
อืม
คือเขาเขียนป้ายว่าฟูจิอะนะ
อืม
เออเราก็ไม่รู้อะ
จริงๆเราอยากกินฮิดะ แต่ว่ามันไม่มาขาย
หอมนะ
เออ มาลองกิน
ทีนี้ อันนี้ลูกเนี้ยห้าร้อยเยน ถ้าลูกเล็กกว่านี้นิดนึงก็จะสี่ร้อยเยน
อืม แล้วเรานึกว่าคนละพันเขาบอกว่า
เออพันเดียวกัน
เซม
same same ฮะ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่า cut ไหม ก็ cut แล้วเขาก็ถามว่าเอากี่ quarter
เออ
สามีแบบหก quarter
เอา
จะหั่นยังไงให้ได้หก
ก็ว่า โอ้โหพอดีอ่ะ
เขาก็เลยบอกว่าเขาจะพยายามนะ แล้วเขาก็ทำได้
อืมไม่เห็นจะยากอะไรเลยอุ้ยข้างในอะช้ำอ่ะ
อ๋อโอ้ว่าข้างในช้ำอ่ะโอ้ไม่ดีเลยอ่ะ
อืม
ชิมก่อน
อืม
ยังไม่ได้อย่างที่หวังไว้
เหรอ
อมเปรี้ยว
อืม หอมไหม อืม ได้กลิ่นละ หอมอยู่
ดูดูชิ้นที่มันไม่ช้ำนี่
อืม
อืมห้าร้อยเยน
อืมทำทุกชิ้น
ไม่ไม่ไม่อ่ะ
อืม อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะ รสชาติหวานอมเปรี้ยว ก็คือว่าหวานจัดอยู่นะ อืม
เรามาตามร้านกาแฟตามลายแทง
อยู่ไกลมาก
ไกลจากที่พักเรามาก เดินประมาณยี่สิบแปดก้าว
นี่เอง
ตรงนี้ครับ
จะบอกว่าถนนเส้นเนี้ย เรามองออกมาจากห้องเราอะ
เออจะเห็นตรงนี้
เห็นตรงนี้
ตรงนู้นก็ไกลๆสุดถนนตรงนี้ก็เป็นไม่ไกลหรอก <laughs> แค่ตรงเนี้ยประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบเมตรนี่ก็เป็นสถานีรถไฟ ป่ะ ไปไปกันเลย กันเลย
เปิดแปดโมงถึงทุ่มนึงนะคะ No coffee no life แปลว่าอะไร
อ้าวก็ไม่มีกาแฟก็ไม่มีชีวิต
อ๋อ
เออ มาถึงแล้วร้านเครื่องเทศที่ อีเจมันบอก ตรงนี้ใกล้ๆสถานีเลย ร้านจัดสวยมาก คลีนคลีน ชื่อ Steamer Coffee Company เครื่องเทศ ว้าว เครื่องโคตรเทพอ่ะ ร้านไม่ค่อยมีคนนะ โอ้ย ดูดีมากอะลาเต้ ลาเต้เอ็กซ์ตร้า อันนี้เป็นโกโก้
ใช่
น่ากินมาก ถ่ายให้คุณจือ คุณจือผู้ขาด กาแฟไม่ได้ ร้าน เอ๊ะตอนนี้เราเดินเล่นในเมืองนะครับ เดินมาทาง ซ้าย ถ้าหันหน้าเข้าสถานีรถไฟนะ ฝั่ง Family Mart ก็จะเจอโรงแรมนี้ น่าพักอ่ะ นู่นทางนู้นคือไป ลงเอ สถานีรถไฟ ดูแล้วน่าพักจัง ดูสิ
ชื่ออะไรไม่รู้มีแต่ตัวญี่ปุ่น
เออ โอ้เนี่ย มันหน้าตรงนี้แหละ
นี่นี่
แช่ฟรีปะวะ
ไปดู ไปดู ไปดูก่อน มีแต่ตัวญี่ปุ่น
มีออนเซ็นด้วย ดูดีทีเดียวเชียว ออนเซ็นที่ลานจอดรถนะครับ <laughs> แช่ได้แต่เท้านะ
แก้ผ้าลง
แช่ได้แต่เท้า บอดตื้นๆ โอเค ร้านนั่งชิล เราเดินผ่านเมื่อกี้ เป็นร้านเบียร์
อ๋อมาแล้ว
มาแล้ว ว้าว โอ้
Thank you
มาแล้ว อันนั้นเป็นเลมอนเนด
เลมอนเนดค่ะ
อืมดูดีจังเลย อ่ะ ที่รัก เปิดดูเมนูหน่อยสิ
เขาเป็น ฮิดะ
เป็นคราฟต์เบียร์เนาะที่ดัก
เป็นฮิดะ Takayama เบียร์
อ่า
ก็มีแบบหลายแบบเนาะ
อืมดูสิ
เขาจะอธิบายแต่ละแบบเป็นแบบไหน
แล้วก็ก็สั่งเนื้อมาด้วยมากินกับเบียร์ ดูดีเลยทีเดียวเชียว
นี่อาหารเย็นใช่ไหมมื้อนี้มีแค่นี้
เออใช่ เขาว่าเราต้องเปิดด้วยเบียร์ก่อน มันถึงได้หิวอะเนาะนี่นี่จ้า ชิมดูอืมดีเลยอะว่า
มาแล้ว
เฮ้ยเบียร์ดี
อืม
อืมน่ากินน่ากินเฮ้ยเบียร์ดีเลยอะ
เหรอขอชิมได้ไหม
ดีเลย ได้ เดี๋ยวแป๊บ
คือเป็นกรดไหลย้อน
อ่ะภรรยา นิดนึง
คือเป็นกรดไหลย้อน
เกิดมา ดีเลยอ่ะนี่ตามด้วยเนื้อซะหน่อยนะ อุตส่าห์ตั้งใจไว้จะกลับมากินร้านนี้
เออ
กลิ่นหอมยั่วยวนมากอ่ะ ปิดแล้ว
นู่นนู่นเปิดบ่ายสามถึงหกโมงเย็น
อดกินแล้วล่ะคุณ
ไม่ไม่เราเปิดอีกทีสามทุ่มถึงตีสองทุ่ม
อ่ะสามทุ่มมากินแล้วกันเนาะ
เนี่ยเนี่ยใช่ไหมขอดูเวลาก่อนบ่ายสามถึงหกโมงเย็น
เออ แล้วสามทุ่มถึงตีสอง
เออสามทุ่มถึงตีสอง
มาสามทุ่มมากินอีก
โอเค
อ่ะตีมือกัน เย่
แล้วไปไหนล่ะครั้งเนี้ย
ไม่รู้
จะลองไปกินเนื้อย่างสะพานแดง
เราชอบเมืองนี้เพราะว่ามันเงียบสงบเนาะ แล้วก็
มาก
อืม อาหารอร่อย แล้วก็เดินเล่นได้ เดินเล่นกลางค่ำกลางคืน เงียบสงบมากอะดูดิ
เงียบเงียบมาก
เงียบมาก เงียบมากๆเลย ที่รักมาหน่อยนะ
รถมา
ดูข้างหลังส
รถมิา
มีความสงบ โอ้
นี่มันไม่ใช่สะพานแดงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ เป็นคลองเฉยๆอืมดูสิติดตาน่ากินเลย เป็นร้านที่เราเจอแถวๆเมืองเก่ากะตั้งใจจะเดินเล่นๆเฉยๆที่รักอธิบายความเป็นมาหน่อยครับ เข้ามาได้อย่างไร ไปเดินมาดูเมนูเขาเฉย
แค่เมนูมีหมูทอดหมูชุบแป้งทอด
ๆเออ
ถูกจริตสามีก็เลย
เนาะ
ก็เลย
แวะเลย
ทอด
อยากกินหมูทอด
ตอนแรกจะกินแค่หมูทอด
หมูทอดมัน
ราเมงมันเป็นของแถมอ่ะ
มันงอกราก
เรามีแผนจะไปราเมงอีกร้านหนึ่งนะ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินร้านนี้อีกร้านหนึ่ง เจอกัน มาเพิ่มอีกอย่างหนึ่งครับ หมูทอด
นี่แหละจุดมุ่งหมายแรกที่เราจะมากิน
<laughs>
แต่ไอของแถมกำลังจะหมดไป
ในหลอดคืออะไร
มันเป็นซอสอ่ะ
น่าจะเป็นวาซาบิ เอ้ยไม่ใช่เป็นมัสตาร์ดเนาะ เนี่ยหลอด
เดาเอา
เออ มาลองเลย
ลองแบบธรรมดาก่อน
อืม
อืม
โอ้ร้อนไหม
ร้อน
อืม
ร้อนอ่ะ
เออเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกิน <laughs>
เป็นหมูสามชั้นเหรอวะ
เหรอ
เนี่ยดูเหมือนเป็นหมูสามชั้นเลย
อืม อืม มา ลองบ้าง นี่ฮะ อืม ไม่กลิ่นเหมือนเนื้อวัว ใช่คุณ มัสตาร์ดจริงๆด้วย นี่ใส่ลงไปแล้ว จิ้มดู อืม อร่อยดิ
มัสตาร์ดหรือวาซาบิ
อร่อย เหมือนวาซาบิเนาะ
กินผักทอดไอ้ยผักสด
ญี่ปุ่นเขาก็ทอดเก่งเนาะ กรอบข้างนอก โอเคเลย จบการรายงาน
อ่าเป็นไง หลังจากเดินได้กลิ่นโชยเตะจมูกมาหลายรอบ
ร้านนี้สารภาพเลยว่าเรามาตามกลิ่น
เออ ตั้งแต่เย็นแล้วนะ
อืม
ก็ มีน้ำซุปหลากหลายมากเลย อันนี้เป็นแบบ
เกลี่ย
เกลือ
เราเพิ่มหมู
ไม่น่าเพิ่มหรอก
ไม่น่าเพิ่มเลยซู
โอเค แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่าน่ากินอ่ะ ดูดีมากเลย ก็อันนี้เป็นทาคายาม่า Chinese แบบสไตล์ทาคายาม่าเลย แกขายถูกด้วยนะ
หกร้อยห้าสิบ
เออ ถ้าไม่ไม่ add อะไรเพิ่มนี่แบบถูกมาก
เพิ่มหมูเป็นแปดร้อย
เออแปดร้อยก็ยังถูก
อันนี้ของเขาเพิ่มหมูเป็นแปดร้อยห้าสิบ
เออ ร้านแบบอยู่ในซอกเว้ย พอพอมาแบบแม่งดูดีมากเลย มีคุณป้าทำอยู่คนเดียว แกน่าจะมีขาประจำอยู่นะแบบดูมี มีแบบ ดมเดี๋ยวก็จาม มีน้ำมงน้ำบัตรเยอะนะ นะ ร้านนี้ self-service นะทำเสร็จแล้วต้อง แกจะเรียกให้เราไปยกเลย ดูเส้นเนี่ยเส้นน่ากินสัตว์
ทั้งหมดนี้แล้วฉันจะนอนได้ไหม
ไปนั่งกิน
มันคือความลำบากของชีวิตอย่างหนึ่งนะ
นี่สู้อุตส่าห์เดินรอสามทุ่มเพื่อจะมากินแล้วนะ
เดี๋ยวเดินอีกจนกว่าจะห้าทุ่มค่อยกลับไปนอน
เออ เป็นไงบ้าง
อืม
เอาความจริง
ดีงามดีงามจริงๆ
อ่า โอเค
เส้นนุ่มอร่อยมาก
เกลือพริกไทยนิดนึง โอเค อ่า ติ๊กต้องเนยมันขึ้นนิดนึง เดี๋ยวจะลองชิมนะครับ อันนี้เป็นแบบ สไตล์ทาคายาม่า เขาบอกสไตล์ทาคายาม่าไม่เหมือนที่อื่น อืม อร่อย เส้นน่ากินมากเลยอ่ะ อืม ดีเลย อร่อย ไม่แพ้ร้านฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง อืม
อะไรก็อร่อยเนาะ
เฮ้ย อร่อย
ทำไมสองสองครั้งที่แล้วเราไม่เจอร้านนี้
เออ ไม่เคยสังเกตเลยว่ามีร้านอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค ให้ที่รักชิมเนี่ย ยังไม่ต้องจิ้มนะ
อืม
จิ้มนิดเดียว
เหมือนกุ้ยช่ายเลย
เออ เออ แป้งมันบางเว้ย แล้วมันกรอบ โอเค
แทมแล้วเราก็เจอร้านในซอกหลืบ
ใช่เดินมาทางเนี้ยได้กลิ่นอ่ะ
อืม
ตามเลย แล้วก็เจอป้ายอย่างนี้
เออนี่
แล้วก็ต้องเปิดไฟสีเขียวหมุนๆด้วยนะ
เออ ถ้าไม่เปิดแสดงว่าปิดอยู่ นี่ร้าน
เปิดสองช่วงเวลา
เออ
มีช่วงบ่ายสามถึงหกโมงเย็น
เออ
อีกช่วงหนึ่งคือสามทุ่มถึงตีสอง
อืม สามทุ่มถึงตีสอง ก็มาอุดหนุนป้าหน่อย เพราะว่าป้าก็อายุเยอะแล้ว แล้วก็
ก็ขายดีอยู่แล้วปะวะ
ขายดีอยู่แล้ว แกก็อร่อยของแกนะ
เออ
เออ แล้วก็ราคาไม่แพง คือถ้าเราไม่แอดอะไรเพิ่มก็คือแบบ
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบเยน เออ ถือว่ากินได้ แล้วก็รสชาติดีด้วย ที่นี่เป็นราเมงเส้นเล็กๆ เออ อร่อย อร่อย เส้นอร่อย อารมณ์กินบะหมี่บ้านเราอะเนาะ
เออ
อืม แต่ว่าน้ำซุปก็จะแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะไม่ได้แบบโชยุจ๋ากินไม่ได้นะเนาะ
ไม่มันมาก
เออ อร่อย มีทั้งซุปเกลือ น้ำซุปมิโซะอ่ะมีหลากหลากหลายน้ำซุปมากเลย ราเมงมีประมาณหกหกแบบมั้ง เยอะมาก ก็มาลองลองมาโดนกันได้มาตำกันได้นะ โอเค แค่นี้แหละไม่ไหวแล้ว อิ่มแล้ว
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ จบไปอีก อี พี แล้ว เรากินกันสนุกเลย ทั้งวันไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย เรียกว่ามากินอย่างเดียวเลย ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเที่ยวนะครับ เราเหมือนมาพักผ่อนมากกว่า แล้วเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่เงียบสงบ เรารักเมืองนี้มาก เราก็เลยเลือกที่จะมาพักผ่อนที่เมืองนี้ อาหารก็อร่อย แล้วติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ